คุณชัชชาติของฝ่ายประชาธิปไตยชัดเจนครับ คือสรุปแล้วก็ประชาชนสะท้อนให้เห็นถึงความที่เขาอยู่กับความทุกข์ยากมานานอันผลมาจากการชัตดาวน์กรุงเทพก็ดีเขาก็เลยตัดสินใจเลือกแนวทาง ของฝ่ายประชาธิปไตย ที่จะ มาแก้ปัญหาให้เขาคุณชัชชาติคนเดียวยังชนะคนที่ฝ่ายที่เป็น สนับสนุนทหาร อยู่อยู่เยอะเลยขนาดเอามารวมกันแล้วมันเป็นการชัดเจนเป็นการบ่งบอก ให้กับ ทางฝ่ายผู้มีอำนาจให้รู้ว่าประชาชน ไม่ไม่มีความสุขเลย เลือกตั้งครั้งต่อไปแน่นอนฝ่ายประชาธิปไตย ชนะเที่ยวนี้เราเห็นอย่างหนึ่งว่า คนรุ่นใหม่ก็ดีคนที่คิดเป็นก็ดีเนี่ย เขาใช้คำว่า strategic vote ใช้โหวตเชิงยุทธศาสตร์คือบางคนเนี่ยที่โหวตคุณชัชชาติวันนี้ ก็อาจจะชอบ คุณชอบพรรคก้าวไกล แต่ ไม่แน่ใจว่าถ้าโหวตก้าวไกลแล้วคะแนนมันเฉลี่ยมันจะจะสู้เขาไม่ได้ เลยเทคะแนนมาด้านเดียวเพื่อต้องการผลลัพธ์อยากจะให้ฝ่ายประชาธิปไตยชนะแน่นอนขาดแน่นอน ถึงแม้ว่าเขาจะเคยอยู่กับ พรรคเพื่อไทยในฐานะเป็นรัฐมนตรีมาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยก็ตามแต่เขาเองเนี่ยเขาก็เลือกวิถีทาง ในด้านของ การเมืองของเขาเองซึ่งเราต้องเคารพการตัดสินใจของเขาแล้วเราคิดว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ประเทศชาติก็ทำงานร่วมกันสนับสนุนกันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะเพราะว่าเป้าหมายเดียวกันคือคนที่สัญญากับประชาชนและทำงานให้กับประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่ทำเพื่อพรรคเนี่ยนะ พวกนี้จะพร้อมพร้อมพร้อมลุยงานเพื่อเพื่อประชาชนซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กว่าคุณธนาธรก็ประกาศแล้วนี่ครับว่า จะคณะก้าวไกลพร้อมจะทำงานร่วมกับคุณชัชชาติเพื่อไทยนี่คงไม่ต้องสงสัยนะว่าเราสนับสนุนอยู่แล้ว